สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูแพมนะคะในสัปดาห์หน่วยฝนค่ะ วันนี้นะคะครูแพมจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเกิดฝน เด็กๆเคยสังเกตไหมคะว่ากว่าฝนจะตกนั้นจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง วันนี้เราจะได้มาทดลองแล้วก็เรียนรู้กันค่ะ การทดลองฝนตกนะคะ มีอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ หนึ่ง น้ำร้อน สอง น้ำแข็ง สาม แก้วน้ำ สี่ จานวางแก้วหรือฝาปิดแก้วค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปทดลองกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนในการทดลองนะคะ หนึ่ง เติมน้ำร้อนลงไปในแก้วค่ะ ปริมาณของน้ำร้อนนะคะ เราจะเติมลงไปประมาณครึ่งแก้วค่ะ ขั้นตอนที่สอง ปิดฝาแก้วค่ะ หลังจากนั้นเติมน้ำแข็งลงไปที่ฝาแก้วค่ะ เด็กๆมาช่วยครูแพมนับนะคะว่าครูแพมจะใช้น้ำแข็งกี่ช้อนค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้าค่ะ ถ้าฝาแก้วของเด็กๆมีขนาดใหญ่กว่าของครูแพมนะคะ สามารถเติมน้ำแข็งได้นะคะ ขั้นตอนที่สามค่ะ เราจะมาสังเกตนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น ในการทดลองการเกิดฝนตกของเราค่ะ เราจะสังเกตประมาณ ห้า นาทีนะคะเด็กๆ เด็กๆคอยสังเกตดูนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับน้ำร้อนและน้ำแข็งที่ครูแพมได้ทดลองค่ะ เด็กๆสังเกตเห็นหยดน้ำไหมคะที่อยู่รอบๆบริเวณแก้วของครูแพม หยดน้ำจะค่อยๆไหลลงมา คล้ายๆกับเม็ดฝนที่ตกลงมาจากท้องฟ้าเลยค่ะ เราจะสังเกตไปเรื่อยๆนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น นี่เริ่มเป็นเม็ดใหญ่แล้วก็ค่อยๆไหลลงมานะคะ การทดลองการเกิดฝนในครั้งนี้นะคะเด็กๆ จำลองเหตุการณ์การเกิดฝนตกตามธรรมชาติที่เด็กๆเคยเห็น เคยสัมผัสนั่นเองค่ะ ซึ่งเกิดจากน้ำที่อยู่บนพื้นดิน ไม่ว่าจะเป็นน้ำในแม่น้ำ น้ำในน้ำทะเลนะคะ เมื่อน้ำนั้นได้รับความร้อนนะคะ น้ำก็จะระเหยกลายเป็นไอน้ำค่ะ ไอน้ำเม็ดเล็กๆก็จะลอยขึ้นไปด้านบน เมื่อไอน้ำไปกระทบกับความเย็นที่อยู่ด้านบนนะคะ ไอน้ำก็จะกลายเป็นหยดน้ำที่มีขนาดใหญ่ขึ้นค่ะ หลังจากนั้นหยดน้ำที่อยู่ในอากาศนั้น ใหญ่ขึ้น รวมตัวกัน กอดกันเป็นเม็ดใหญ่ มีน้ำหนักใหญ่ขึ้น มีน้ำหนักเยอะขึ้นนะคะ ก็จะกลายเป็นก้อนเมฆที่เด็กๆเห็นบนท้องฟ้า เมื่อก้อนเมฆนั้นหนักเรื่อยๆไม่สามารถลอยในอากาศได้ ก้อนเมฆนั้นก็จะตกลงมา กลายเป็นเม็ดฝนที่เด็กๆเคยเห็นและเคยสัมผัสค่ะ เด็กๆลองไปทดลองการเกิดฝนดูนะคะว่าการทดลองของเด็กๆนั้นจะเป็นอย่างไร และถ่ายภาพส่งคลิปวิดีโอให้ครูแพมได้ชมผลงานของเด็กๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูแพมต้องขอกล่าวคำว่าขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย